ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็ยังตามงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันตอน ก่อสร้างเสาสะพานในลำน้ำโขงอยู่นะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นั่นก็จะเป็น งานเจาะนะครับของฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวที่มองเห็นเสาสีเหลืองนั่นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ฝั่งประเทศไทย คงเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็คงเหลือแต่ฝั่งประเทศลาว ที่มองเห็นเสาสีเหลืองอยู่ไกลทางโน้นทางซ้ายมือโน้นนะครับท่านผู้ชมกำลังขุดเจาะกันอยู่นะครับ เอา ก็กำลังส่งกำลังใจช่วยนะครับช่วงนี้น้ำโขงขึ้นโอ้คงจะทำงานยากลำบากพอสมควรสำหรับผู้รับเหมานะครับก็ส่งกำลังใจให้นะครับ สำหรับของฝั่งไทยเห็น พับเก็บแล้วนะจะ <laughs> พี่ยาวของเราเขาพับเก็บถอดเสาถอดอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ คง นอนรอรถเทรลเลอร์มารับกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับฝั่งประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยสำหรับฝั่งประเทศไทยนะ พับเสาพับตัวเจาะตัวอะไรพับ พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับพี่ใหญ่พี่ยาวฝั่งประเทศไทยเรานะครับ เพราะว่าการขุดเจาะของฝั่งประเทศไทยเสร็จก่อนแล้วนะครับ เป็นว่าของประเทศไทยจบแล้วนะครับสำหรับการขุดเจาะทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวก็หล่อนะครับท่านผู้ชม เหลืออย่างเดียวสำหรับฝั่งประเทศไทยนะที่มองเห็นอยู่นี่นะครับของฝั่งประเทศไทย ที่มองเห็นตรงนี้ก็จะเป็นตัวหม้อต่อสุดท้ายของ สะพานของประเทศไทยที่ เริ่มมันเราก็จะเป็นของประเทศลาวนะครับตรงนี้นะครับ เสาสองเสาเขากำลังขุดเจาะกันอยู่มันฝั่งประเทศลาวมันเจอหินนะครับ เจองานหินจริงๆนะครับมีแต่หินเลยชั้นล่างๆเนี่ยนะ คอยดูตัวอยู่ในลำน้ำโขงนี่จะใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่นะครับตัวสีเหลืองนี่นะ ก็ขอแสดงความดีใจกับของฝั่งประเทศไทยนะครับที่ไม่ได้เจอหินเจออะไร ขุดเจาะไปสบายๆแต่ว่าฝั่งลาวไปเจอหินครับท่านผู้ชม ก็เลยขุดเจาะยากลำบากตัวเสา สะพานนะครับที่จะ เทคอสลอนะครับท่านผู้ชมเสาต้นหนึ่งก็เจาะหลายหลุมนะเป็นฐานเสานี้นะ 5-6 หลุมหรือมากกว่านี้อีกนะครับก็ไม่ได้ถามผู้รับเหมาว่าเจาะกันกี่หลุมแต่น้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า6หลุมขึ้นไปนะครับ ตามความคืบหน้านะครับ งานเจาะเสาเข็มสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศไทยมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อีกหน่อยก็ไม่เห็นแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมก็คงสิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จนะของฝั่งประเทศลาวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะจบแล้ว ก็คงจะกลับบ้านเหมือนกับพี่ใหญ่พี่ยาวฝั่งประเทศไทยเรานะครับ รอกลับบ้านแล้วสำหรับงานเจาะเสาเข็ม เจอกันอีกที่หนึ่งก็คงจะที่ไหนอ่ะที่อุบลนะครับ อุบลนี่บ่าวbungkanก็จะตามไปดูอยู่หรอกปีหน้านะเห็นบอกว่าปีหน้านะปี2566นะจะลงมือก่อสร้างสะพานแห่งที่เท่าไหร่นะแห่งที่ 6 ที่จังหวัดอุบลนะครับ คอยดูจะเป็นยังไงนะครับ ในเมื่อกี้มุมข้างล่างนะครับทีนี้มุมข้างบนก็สวยงามครับถ้าสะพานออกมาเสร็จเรียบร้อยมุมนี้บ่าวbungkanก็จองแล้วนะที่ยืนอยู่ตรงนี้ เหมาะที่จะเป็นที่บ่าวbungkanยืนอยู่เนี่ยนะเหมาะที่จะเป็นร้านอาหารอะไรทั้งอย่างหนึ่งนะครับบ่าวbungkanก็จองแล้วล่ะว่าอยากจะได้ที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะให้เช่าไหมเช่าสัก10 ปีนะเปิดร้านอาหารจะดีไหมตรงบ่าวbungkanอยู่นี้นะไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยววันหลังจะถ่ายตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าร้านตรงนี้อยู่กับริมฝั่งโขงโอ้ถ้าเปิดร้านอาหารขึ้นมานี่โอ้โหนะครับรับนักท่องเที่ยวไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับโน่นนะครับฝั่งประเทศลาวกำลังขุดเจาะอยู่ยังไงไม่รู้กำลังเจาะอยู่นะครับตัวเสาสีเหลืองสูงๆนู่นนะครับท่านผู้ชมกลางลำน้ำโขงเลยอันนี้กลางลำน้ำโขงแท้ๆเลยฝั่งประเทศลาวนี่นะแล้วร่องน้ำลึกด้วยนะครับก็ขอให้เสร็จเร็วๆนะคนรับเหมาจะได้มีสะพานไวๆหน่อยโอ้เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอมานานโอ้โครงการก่อสร้างสะพานนี้เริ่มมาหลายปีเป็น10 ปีแล้วนะเพิ่งจะมาเห็นความจริงวันนี้เองนะครับอันนี้ก็มารู้คืบหน้าไปประมาณสัก 40% ได้ไหมล่ะโครงการก่อสร้างสะพานเนี่ยนะแต่ถ้าทำเสาเสร็จก็น่าจะเสร็จนะโครงสร้างทั้งหลายทั้งปวงข้างบนน่าจะเอามาจากโรงงานนะครับมาประกอบกันเลยนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 bungkanปากซันนะครับเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับฝั่งประเทศลาวเสร็จยังไม่เสร็จนะครับฝั่งไทยเสร็จเรียบร้อยหอบแท่งเจาะกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ